สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ตะวันออกสุดแดนสยามครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูอานนท์ บ้านซาซอม ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี พาทุกท่านมาพบกับโคกหนองนาพอชอ สุดเขตแดนสยาม แสงแรกแห่งประเทศไทยครับ
สำหรับวัดภูอานนท์แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี บ้านสาซอม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีครับ นอกจากจะเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เคารพศรัทธา และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว วัดภูอานนท์ยังเป็นหนึ่งในห้าแห่งของศูนย์ฝึกอบรม โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอชอ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระอาจารย์วรวุฒิ อาจรสุโภ เจ้าอาวาสวัดภูอานนท์เป็นผู้เมตตาให้การสนับสนุนและร่วมขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนมาโดยตลอดตามหลักบวรหรือบ้านวัดราชการนั่นเอง
พระอาจารย์วรวุฒิอาจารย์สุโภเป็นเจ้าอาวาสวัดโพนนท์แห่งนี้ ได้ จัดตั้งศูนย์อบฝึกอบรมโคกหนองนา ขึ้นที่วัดโพนนท์เพื่อจะส่งเสริม ให้ชาวบ้าน ได้มีอาชีพที่ยั่งยืน ศูนย์ของเราก็เริ่มร่วมมือกับพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งฝึกอบรมมาตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงปัจจุบันก็ มีผู้เข้าร่วมอบรม สิบเอ็ดรุ่นชาวบ้านจาก อำเภอต่างๆ แปดอำเภอมาฝึกอบรมที่นี่ ก็เป้าหมายก็ประมาณพันกว่ารายก็หวังว่าศูนย์วัดภูอนนท์ได้ถ่ายทอด องค์ความรู้ศาสตร์พระราชาเรื่องโคกหนองนาโมเดล ให้กับประชาชนให้กับชาวบ้าน ได้กลับไปประกอบอาชีพอย่างยั่งยืน ต่อไป ก็ขอเจริญพรท่านอธิบดี สุทธิพงษ์จุนเจริญ แล้วก็ท่านผู้ว่า จังหวัดอุบลราชธานีอาจารย์ก็ดีใจว่า ผู้นำ ได้มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือประชาชนด้วยความจริงใจ ได้ทำโครงการที่ดี เรื่องโคกหนองนาโมเดล ตามศาสตร์พระราชา เพื่อจะช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ยาก อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญ ที่ท่านทั้งสองได้ส่งเสริมโครงการนี้ จนเป็นที่ ลุล่วงสำเร็จไปด้วยดี ก็ขอเจริญพรอนุโมทนาบุญ
ครับ และนี่ก็คือสถานที่ฝึกอบรม โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพอชอ อีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจของจังหวัดอุบลราชธานีครับ